สวัสดีจ้า FC ทุกคน เบิ่ง ข้อยได้แว่นตาใหม่อีกแล้วเด้อพี่น้อง อันเหี่ยแล้วหักแล้ว รู้สึกว่าแว่นตานี่มันสิใหญ่ลื่นข่อยแฮงๆ พี่น้องเอ้ย ใหญ่ลื่นหน้าข่อยนะ โพดอีหลีเนาะ พาเมฆออกไปหาเลาะก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย หากะฟื้น พาเมฆออกไปหาเลาะก่อน ปิดปาก ว้า ออกมาข้างนอกแล้วเบิ่งนี่ อยากได้ฮอทดอกแห้งเลยนี่ แม่ค้าเพิ่นปิ้งยังบ่ทันสุกซ้ำนี่
แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว
ค่ะ แป๊บเดียว เอาอันนี้ อันนี้ 20 พัน
เอาแต่อันนี้บ่
เอาแต่อันนั้น อันนี้ มันบ่อยากอันนั้นนะ อันนี้นะ บ่อยากสุก ข่อยซื้อไปแล้วข่อยมักเอาไปทอดอีก
เออ แซ่บ
เออ ซื้อไปแล้วเอาไปทอดอีกรอบหนึ่ง ถ่าเด้อเมฆเอ้ย ถ่าก่อนเด้อ ฮอทดอกนี่ ทานน้อย ฮะ เอาฮอทดอกนี่ อันจักอันนะ ขายแนวใดฮอทดอก
สองไม้ห้า
สองไม้ห้า เอา เออ เอา 20 พัน เออ เออ เอาแต่ฮอทดอกนี่ มันบ่กินลูกชิ้น เออ แม่นความได้ เอาลงหลุมจังไว อย่าปีนเด้อลูก อย่าไปใกล้เพิ่น เออ อยากกินแฮง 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 ใส่เกิบไหม ใส่เกิบไหม เอาใส่เกิบลูก ต้องใส่กระต่าไว้ขึ้นรถแล้วมันเหี่ย ซื้อแพง เอา ใส่ลูก แนวนั้นแหละ เออ สุกระดับอันนี้ เอาฮอทดอก 20 พัน อันนี้ 20 พัน เป็น 40 โอ้ย ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น แม่ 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 มาหาหมู่เด้อพี่น้องเด้อ มาเลาะหลิ้น เลาะหลิ้นบรรยากาศ ลมเย็นดีขนาดเลย เขาเกี่ยวไปเลยเนาะ
จักตัด
จักตัดเอาบ่ สบายเนาะ
นี่จักตัด
เฮือนเราเองนะวะนี่ เฮือนเจ้าเราวะ
เฮือนเราแหละ
บรรยากาศดีเนาะ เฮือนเราเนาะ ลมเย็นสบาย โอ้โห ลมเย็นสบายพี่น้อง
กินน้ำบ่ลูก
หน้าจนไข่จนบวมพี่น้อง กินเบียร์หลาย จนบวมไปเลย มนอึ้งครึ่งเลย คือจะมานั่งกินเล่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนสองแม่ลูกก็คือว่าเงียบเหงากะด้อ เลยออกมาค่ะ ไปฮับนางลุงก็สิเลยไปตลาด
มันหืนเด้
ซื้อแนวกิน
ได้บ่ บ่ได้บ่
มันบ่ได้เฮ้ย มันต้องลงทะเบียน
เอ้า ตัวกูลงเลย
มันต้องลงทะเบียน
ให้ไปลง มันให้ไปลงทะเบียนบ่
มันต้องเปิดเป็นช่อง เปิดช่องชื่อของเฮา
โอ้ย มันจะดีอยู่ป่ะ
เอาใหม่เนาะ สร้างขึ้นใหม่เนาะ
เขาสร้าง
เพิ่นเบิ่งยูทูบบ่ได้
มันมีเบิ่งอะไร ฟังเพลงก็ฟังบ่ได้เลย
เพลงเพียง
เบิ่งช่องเพลงนี่นะ บ่ได้ เออ เบิ่งเพลงนั่นแหละบ่ได้ฮะ นี่ไง
กดก็บ่ได้เลย อย่าค้างเลยเฮ้ย
นั่นแหละ
ค้างเฮ้ย
มันเป็นหยัง
มันจะไปให้ หามันค้างหากดบ่ได้เลย ไปหาให้เขาเบิ่งให้ยูทูบนี่ ตัวอื่นได้เบิดแม่นบ่
เออ
ตัวก็พังกูเกิลยากอีสัง
ได้
อ้าว กูเกิลก็บ่ได้เปิดสมัครอีก
ลูกกูมันเล่นเกมหลาย
คือกัน เป็นคือกันเนาะ เป็นคือกัน แล้วเปิดตู้ไว้บ่ฮะ
จัก แล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดก่อนพี่น้อง
มันแล่นลูกหล่ะ
พี่น้องก็สิไปเลยไปตลาด
เลยไปเอาลูกมัน
ไป เฮ้ย ไก่เรานะมีตรงงามเฮ้ย ไก่เป็นตาต้มมาเรียนี่ ตาต้มซั่วเรียนี่ เออ งัวกะตุ้ย ลิไปตาแบบอันซอยจุเนาะ อ๋อ ไก่ก็เป็นตาต้ม งัวก็เป็นตาซอยจุ ปิดเอานะเฮ้ย เดี๋ยวมันอันน่ะเฮ้ย มันเหลืองหมดแล้วได้
เออ
มึงปิดให้เองแน่ จักหน่อยก็ไปรับลูกสาวข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จะ 4 โมงแลงแล้ว เป็นตาน้ำหลายอยู่ได้เนี่ย
หลายเลย เฮ้ย เอาไป
เออ มา มา นี่ ได้หมากนาวแล้ว ได้หมากนาวมากินแล้วบัดนี้ อันเด็ดๆ ตัวเหลืองๆ นะเฮ้ย ภาคพุ่นบ่นาเราฮะ แถวนี้บ่แม่นบ่แถวนี้เฮ้ย บ่ ก็ต่อยลงรถ ยังสิเก็บ คุจิโร่
นาเราอยู่พุ่น
อยู่ลุ่มพู้น คุจิโร่
มีจะลงจากหน่วย
ตัวนั้น เอ๊ะ หน่วยนั้นอีกเนาะ เว้ย เอาคุมาใส่เว้ย ถุงยาง ว่าตัวจนอยากเอาคุมาใส่โพดเนาะ <laughs> เฮ้ย ลูกเอง ลูกเอง
บ่เว้ามาเฮือนอ้าย
ลังเบียร์พามารีอยู่นี่เนาะเฮ้ย มาเฮือนพี่น้อง มาเฮือนพี่น้อง FC เอ้ย มาหลิ้นมาหยัง ผักคะเราก็มีเฮ้ย มารอบหน้ามาแกงหน่อไม้ ผักคะยอดงามมะลิอันนี้
เราตัด
ฮะ
เราตัด
อยากแกงหน่อไม้เดี๋ยวมื้อนี้หั่น แล้วบ่ขี้ถี่บ่เลย เอ็งอยากได้จักไปแกงหน่อไม้นี่
มันก็หามีดมาตัดแหละ
มือนี่แหละเด็ดเอา
โอ้ย เด็ดเอามันก็นานป่งเลยเนาะ
อีหยังสินอนป่ง งามอีหลี หั่นน่ะ
มันก็มาแกง
แกงพอได้ถ้วยหนึ่งนี่นะ กินผู้เดียวเฮ้ย อยู่เฮือน
ขิวเลย
ขิวอีสังหอมสิได้ ยอดงามๆ ใส่หลายบ่ได้เด้อ ขิว พอละ
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วส่ำนี้
กินกับตำบักหุ่งเนาะ
มีบ่ละบักหุ่ง พอแล้ว พอแล้ว ไปต่อยของเราได้
กินกับตำบักหุ่ง
อยู่พี้ อยู่พี้ลูก อยู่พี้ อยู่พี้ แม่อยู่พี้ ไป ไป ออกไป
จ้ะ
แหม มาเลาะเล่นเที่ยว โอ้ ส่ำนี้ก็หลายเติบละ โอ้ย งัวสิดีดเลยเนาะ ไปยืนใกล้ มดกัดบ่จัก มดกัดเจ้าบ่จักลูก มา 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 ไปยืนยังอยู่หั่น ได้หมากนาวมากินละ หน่อไม้เสือมีอยู่ อยู่เฮือน มาแกงมื้อแลง มา เอ้ย อย่าไปใกล้มันลูก งูสิซนได้ลูก มันถึงหอดงัวหอดหยังได้นี่ บรรยากาศดีดี
เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่
ฮะ เห็นยัง บ่นะ แนมหามันเห็นยังบ่
เฮือนอันนี้แหละ สุเฮาไปกับไอ้ขันน่ะ
ฮะ เห็นมะเขือคืนแหละ ขอหน่อยเด้อ มะเขือคืนนี่ มะนาวก็เอาได้หาข่อยนะ เฮ้ย นี่ตำหน่อไม้ส้มจักหน่อยนี่ แล้วก็จี่หนังขึ้น ปิ้งปลาแบบนี้
ตะกี้บักหลายๆ เนี่ย เมื่อกี้ มันหล่นเลย
เห็นดิ เฮ้ย เขียวๆ อันแท้ได้กับงัวได้นะ ได้ฮะ อย่าไปใกล้มันได้ลูก เอ้า นี่ดิ บ่ได้เห็นเลย มันเขียวๆ กันกับใบนะ
นี่
นี่ดิ
น่าเฮ้ย หมักใหญ่เฮ้ย
เด้ๆ ตัวนะ ทางลุ่มนะหมากหนึ่ง นี่
โอ้ย
ใบบัง ใบบัง เออ นั่นแหละ พอแล้วมั้ง
พ่อบ่พ่อมันก็เมิดทำนี้ มึงจะเอา
พอละ กินผู้เดียว
มันก็ดีใจ ลิงออกมา
เมฆน้อยเอ้ย ไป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  ไปนั่งโต๊ะพุ่น ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้กะสิได้เมือเอาน้องลง อีหยังน่ะ จิรอ เออ